เป็นเบาะไฟฟ้านะครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะครับไฟฟ้าซ้ายขวาเป็นเบาะสีครีม สไตล์ ผู้บริหารเลยอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็จะมีตัว เกียร์นะครับตัวเกียร์ก็จะเป็นสไตล์โตโยต้าแบบรูปโฉมเดิมเลยนะครับแล้วก็จะมีช่องใส่ตรงนี้ เป็นสำหรับใส่แก้วน้ำ2อันนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ถ้ากดปุ๊บด้านหลังจะเป็นเขาเรียกอะไรตัวบังแดดด้านหลังนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเสริมให้เป็นตัวใส่ เสียบ USB นะครับหรือว่าเป็น AUX นะครับแล้วก็จะมีตัว Car Charger ตรงนี้ สวัสดีครับผมไทด์สามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้อีกเช่นเคยครับเรามารีวิวรถให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปรีวิวรถนะครับเราฝากช่องไว้นิดนึงนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเรานิดนึงนะครับแล้วก็เรามี Fanpage นะครับสามเหลี่ยมออโต้นะครับเข้าไปติดตามได้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเป็นเจ้า Toyota Camry ครับคันนี้เป็นปี 2015 นะครับก็ฟังก์ชันของเขาจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นโฉม minor change นะครับก็จะเป็นโฉมใหม่แบบนี้นะครับจะคล้ายๆกับ Toyota Altis นะครับด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็โฉมหน้าจะเป็นกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ3ลายก็คือจะเป็นลายดั้งเดิมของ Toyota เลยนะครับด้านข้างนะครับตัวล้อตัวนี้จะเป็นล้อจากศูนย์นะครับเดิมๆนะครับขอบ 16 นะครับเป็นล้อขอบ 16 นะครับด้านข้างก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับก็จะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีไฟกระพริบด้วยด้านนี้นะครับด้ามจับ ประตูนะครับด้ามจับประตูตัวนี้จะเป็น สีเงินนะครับโครเมียมนะครับก็ สวยมากๆเลยนะครับรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับเป็นไฟแบบ LED นะครับโฉบเฉี่ยวตัวนี้นะครับ แล้วก็ติดตาแคมรี่มาให้เลยสวยๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังจะมี ที่เก็บของครับกว้างขวางนะครับประมาณนี้เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นอะไหล่นะครับแม่แรงต่างๆนะครับแล้วก็มีล้ออะไหล่ด้านล่างนะครับเสริมให้เลยล้อหนึ่งแบบนี้ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับว่าด้านหน้าเครื่องยนต์จะเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่า เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับก็ใครที่อยากได้รถที่แบบว่าขับสบายกว้างขวางแนะนำเป็นเจ้าแคมรี่คันนี้นะครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง VVTi 2000 นะครับเป็นเครื่อง 164 แรงม้านะครับ4สูบนะครับฝาเปิดเป็นไฮดรอลิกนะครับตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับร้านเรานะครับก็คือจะบอกนิดนึงว่าเป็นรถที่คัดเกรดมาแล้วนะครับไม่มีชนไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มี น้ำท่วมไฟไหม้กับไม้แน่นอนนะครับก็คือถ้าซื้อรถจากร้านเรารับประกันได้เลยว่าเป็นรถที่ใหม่มือเดียวแน่นอนนะครับนี่เดิมๆนะครับฝากระโปรงก็จะเป็นเดิมๆมีตาปั๊มจากโรงงานนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนย้อมแมวแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 นะครับใช้เป็นเครื่อง เป็นน้ำมันเบนซินนะครับตัวนี้นะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับมีฟังก์ชันอะไรที่ ทุกคนต้องการซื้อบ้างนะครับคันนี้แคมรี่ครับเปิดเข้าไปด้านในนะครับปึ๊บ นี่เบาะด้านในนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะครับไฟฟ้าซ้ายขวาเป็นเบาะสีครีม สไตล์ ผู้บริหารเลยอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็จะมีตัว เกียร์นะครับตัวเกียร์ก็จะเป็นสไตล์โตโยต้าแบบรูปโฉมเดิมเลยนะครับแล้วก็จะมีช่องใส่ตรงนี้ เป็นสำหรับใส่แก้วน้ำ2อันนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ถ้ากดปุ๊บด้านหลังจะเป็นเขาเรียกอะไรตัวบังแดดด้านหลังนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเสริมให้เป็นตัวใส่ เสียบ USB นะครับหรือว่าเป็น AUX นะครับแล้วก็จะมีตัว Car Charger ตรงนี้นะครับถือว่า มีตัว เหมาะกับการที่ว่าเราชาร์จไปขี่รถไปอย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดเลยพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่อง ต่อบลูทูธนะครับหรือว่าเป็นฟังก์ชันเปลี่ยนช่องอะไรต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยด้านขวาจะเป็นปุ่ม Engine Start ก็คือจะเป็น เขาเรียกอะไร Keyless นะครับคือเราไม่ต้องใช้กุญแจเสียบนะครับกุญแจก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับไม่ต้องใช้กุญแจเสียบนะครับมีโหมดกันลื่น ไหลนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าซ้ายขวาด้านหลังจะ ที่ต่างจากรถคันอื่นๆนะครับ ที่ผมดูมากับ Eco Car เมื่อเปรียบเทียบกันด้านหลังจะมีแอร์มาให้ครับตัวแอร์ส่วนตัวของคน ที่นั่งด้านหลังเลยนะครับสามารถปรับได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่ด้านซ้ายขวานะครับเป็นช่องเล็กๆอันนี้ไม่ทราบว่าใส่ สามารถใส่พวกบัตรพวกอะไรลงไปได้นะครับเป็นช่องเล็กๆนี่ก็คือความกว้างขวางของเจ้าแคมรี่คันนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบรถคันใหญ่ๆนะครับเราตัวใหญ่เนาะสามารถนั่งได้ไหมถือว่าคันนี้ว่ามันนั่งสบายมากๆเลยนะครับสำหรับตัวผมสูง180นะครับก็นั่งสบายๆยืดขาได้สบายเลยถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับรถ Eco Car นะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับเอาละครับใครที่ชอบคันนี้นะครับก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับที่สามเหลี่ยมออโต้นะครับหรือว่าจะติดต่อผมโดยตรงเลยครับที่เบอร์ 099-028-7385 นะครับสุดท้ายนี้นะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจ Fanpage Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้